ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานนะคะที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานในครั้งนี้เกิดขึ้นนะคะ ความรู้ที่ได้รับเนี่ยจริงๆแล้วเรื่องอาเซียนเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่ เป็นเรื่องที่เข้ามาสู่ประเทศไทยของเราเป็นตั้งนานแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าต้องการให้สังคมเนี่ยตื่นตัวมากขึ้นนะคะ จากที่การได้เข้าอบรมในวันนี้เราพบว่าสังคมตื่นตัวกับความรู้ของอาเซียน โดยคุณครูเนี่ยจะต้องหาความรู้ข้อมูลให้ถ่องแท้มากขึ้นก่อนที่จะไปสอนนักเรียน จากการอบรมเนี่ยสามารถนำความรู้ไปบูรณาการได้ทุกๆ กลุ่มสาระในการร่วมมือกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เกี่ยวกับเรื่องของกรณีเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ เราจะพบว่าใน 10 ประเทศเนี่ยมีภัยพิบัติที่แตกต่างกันไป ถ้าเกิดว่าเราศึกษาดีๆ เราจะพบว่าในส่วนของวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของวิชาการงานนะคะ สุขศึกษา เราสามารถความรู้เหล่านี้กลับมาใช้ได้หมดเลย แล้วก็ไปบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียน ในเรื่องของกิจกรรม โดยใช้มาตรฐานและตัวชี้วัดเนี่ยเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรม 3 ด้าน คือ skill process แล้วก็ knowledge นะคะ 3 ด้านนี้ให้กับนักเรียนค่ะ If you don't change นะคะ you will be changed สุดท้ายถ้าคุณไม่รู้จักการเปลี่ยนแปลง คุณก็จะเป็นคนถูกเปลี่ยนออกจากสังคมค่ะ